สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องปองไปสำบายดีกันสุขสุขคนพี่น้อง ทักทาย FC ของยายบลสุขสุขคนเด้อยายบลพาพ่อใหญ่มา กิน breakfast นะคะ อยู่ข้างบนดาดฟ้าเมื่อนี้พี่น้องลมเย็นโซยโซยเลยพี่น้องยมลมดีดี ถึงดาดฟ้า วิว อย่างสวยเลยพี่น้อง โอ้ยทะเล สวยไหม งามบ่พี่น้อง เปลี่ยนบรรยากาศเนาะ เปลี่ยนบรรยากาศ พากันมา กินข้าวบน ดาดฟ้าพี่น้องลมโชยมากเลยเย็นสวยสวยพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้คือสิบ่ได้ไปทางอื่น สิบ่ได้ไปทางไกลมื้อนี้เพราะว่าพ่อใหญ่สิได้ไปสวอกนะคะพี่น้องไปสวอกอีกรอบนึง ประมาณบ่ายโมงครึ่งนะคะไปกับรถโรงแรมนะคะไปกับรถโรงแรมยายบนว่าสิบ่ไปนำเล่านะคะจะปล่อยให้เราไปกับรถโรงแรมนะคะ ก็สวอกเสร็จเดี๋ยวก็กลับมานะคะกลับมาที่ห้อง มื้ออื่นยังสิได้ไปเอาผ้าไปซักไว้ที่ป่าตองนะคะหลายมื้อแล้วยังบ่ทันไปเอา ยังบ่ทันไปเอาก็เลยเดี๋ยวว่าให้พ่อใหญ่เสร็จธุระทางนี้ก่อนนะคะเดี๋ยววันที่24เฮาก็สิได้เช็คเอาท์แล้วนะคะพี่น้อง ก็จะได้เก็บภาพตรงนี้ให้เบิ่ง อีกบ่หลายมื้อนะคะมื้อนี้วันที่เท่าใดล่ะ นี่วันที่เท่าใดล่ะเดี๋ยวยายบนก็ จะได้เช็คเอาท์ตรงนี้นะคะแล้วเราก็จะไปลุยกันต่อที่ป่าตองพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวจังได้จังว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ วิวงามหลายพี่น้อง วิวงามงาม ยายบนใส่ชุด เดี๋ยวจะได้พาพ่อใหญ่ลงไปข้างล่าง ไปพักผ่อนเพราะว่าหมู่บ้านพาเราไปถอนแขวเรียบร้อยแล้วพี่น้องเดี๋ยวพ้อกันข้างล่างเด้อพี่น้อง จ้าพี่น้อง ยายบนลงมาฮอดห้องแล้ว ลงมาจากไปดินไอไปไอ breakfast กิน breakfast กับพ่อใหญ่ฮอดห้องแล้วพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่งยายบนซักผ้า ซักผ้าเองนะคะซักผ้าเองบ่ได้ไปป่าตองเด้ บัดนี้ผ้าที่เหลืออยู่นี่มันสิเบิดไซส์ซะแล้วบัดนี้พี่น้อง ผ้าที่เหลืออยู่สิเบิดไซส์ก็เลย ได้ซักใส่เองบัดนี้พี่น้อง มื้ออื่นยังสิเข้าไปแล้วมื้อฮื้อก็สิ มื้ออื่นสิเข้าไปมื้อฮื้อก็สิเช็คอินเช็คเอาท์เอาไปเช็คอินต่อที่ป่าตอง บัดนี้ พ่อใหญ่ มื้อนี้พ่อใหญ่สิไปสวอก สิไปสวอกแต่ว่าสิให้เราไปกับรถโรงแรมยายบนสิบ่ไปนำ ยายบนสิถ่าอยู่โรงแรมเสียเราไปกับรถโรงแรม ไปช่วงประมาณบ่ายโมงครึ่งพี่น้องเราสิไปพาไปสวอกอีกรอบนึง เรามืออื่นมือฮื้อ เขาก็สิได้เช็คเอาท์ บัดนี้อัน หมู่ที่อันเป็นคนขอนแก่นเนาะ มาพ้อกันอยู่ร้านอาหารนาตาลี หน้าหาดนี่ล่ะ หน้าหาดเป็นกะล้นนี่ล่ะ ก็เลยคุยกันถูกข้อพ่อใหญ่แล้วก็ถูกข้อกับแฟนเพิ่นแฟนเพิ่นเว้าภาษาดอยภาษาเยอรมันได้เพิ่นก็เลยคุยกันถูกข้ออันนี้เพิ่นนั่นพัด ไปตั้งแต่อัน fishing พี่น้องไปตกปลา แฟนเพิ่นน่ะมักตกปลา เพิ่นไปขี่มอไซค์ได้เนาะเพิ่นเพิ่ง50กว่าปี51บอก51 52แล้วแฟนเพิ่นน่ะแต่ว่าไอ้น้องเขาก็เกิดหลังยายบุญอยู่ปี2ปีนี่ล่ะ ก็เลยรู้จักกัน แล้วหันกะ ส่งข้อความมาหาว่ามาเด้อพี่ลงมาลงมา อยู่อันบ่อนตกปลาฉลองว่าซั่น โอ้ยยายบุญไปบ่ได้ ยายบุญกับพ่อใหญ่บ่ได้แบบว่าพ่อใหญ่เราบ่ได้แข็งแรงขนาดนั้นพี่น้องก็เลยแบบตะล่อนตะเวียนเล่นแบบนั้นบ่ได้คือเพิ่นอย่างเก่งกับพาไปนั่งหน้าหาดนั่งดื่มนั่งกินลมชมวิวไปยังซันพ่อใหญ่อันเนี้ย โอ้ ยายบุญเพอิหยังบ่พี่น้องคัน เมื่อวานฝนตกลิ้นบ่แม่นฝนตกลิ้นดอกตกแห้งล่ะตกมาเป็นช่วงตกมาเป็นช่วงเป็นช่วง ไปถอนฟันมากกับ ฝนตกห้ำเลยพี่น้องฝนตกห้ำ กลับมากับพากันมานอนเล่นพักผ่อน 2-3 ชั่วโมงก็ลงไปอีกลงไปหน้าหาด ไปร้านอาหารก็ไปเล่นอยู่ตั้งแต่4 โมงจนว่า2 ทุ่มจังค่อยพากันกลับบ้านอยากหยังก็กินอยากหยังก็นั่นกัน อยู่ร้านนั่นล่ะอยู่ร้านอาหารนั่นล่ะ เอาเก็บเกี่ยวความสุขเราก็ได้พ่อใหญ่เนาะ โดนๆจังไหนมาเที่ยนึงมากับพากินพาเที่ยวให้สมกับเพิ่นอยากมานั่นล่ะ ยายบุญกะ จักสิว่าจังไดเนาะ ต่างพักผ่อนไปนำ ขึ้นฮอดอันนั้นล่ะเด้พี่น้องขึ้นฮอดส้มตำสายบัวแล้ว <laughs> ยายบุญขึ้นฮอดส้มตำสายบัวแล้ว บ่ได้ไปหน้าโดนแล้วเนาะเป็นเดือนแล้ว แต่ฉีดยา เข็มแรกก็ไปเบิ่งก็เฮ็ดหยังบ่ได้ก็เข็มสองก็บ่ได้ไปเลยก็มาพี่เลยนะ หั่นล่ะประเด็น FC ก็ถามว่ายายว่าซั่น ยายบ่คิดฮอดส้มตำสายบัวบ่คิดฮอด บัดนี้อัน สิตอบคำถามของ FC สำหรับ FC น้องเหมียวเด้อ น้องแจ็คกี้น้องตองพี่จันหอมป้าต้อยนะหลายๆคนเด้อที่เป็น FC ของน้องเหมียวเนาะน้องอิชิกับน้องคัลเลอร์เนาะ น้องจมูกดำ หลายคนเป็นห่วงนะคะเป็นห่วงว่าถ้ายายบน ถ้ายายบลหนีไปอยู่นอกไปเมืองนอกกับพ่อใหญ่ อันผู้ใดสิเบิ่งน้องเหมียว เขาสิบ่ตอมใจติเขาสิบ่คิดฮอดยายบ่ ถามว่าคิดฮอดคิดฮอดแท้นะคะพี่น้องเพราะว่ายายบลก็สังเกตได้คือกันว่า เวลายายบลไปนาเนาะไปนาแต่เช้าค่ำจังกลับมาจังซี่ พอได้ยินเสียงยายบลจอดรถหรือว่าได้ยินเสียงยายบลเว้านี่เขาสิฟ้าวออกมาจากที่นอนที่ซ่อนเขาอ่ะพี่น้องเขาจะออกมาเฟียมาฮ้องแง้วแง้วแสดงว่าเขาฮู้แล้วว่าแม่เขากลับมาแต่ไสจังซี่นะพี่น้อง บัดนี้เขาก็ถามเนาะ FC ก็ถามว่ายายสิบ่คิดฮอดบ่คิดฮอดพี่น้องยายบลคิดฮอดนะคะเราลูกสาวกับหลานก็ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอส่งมาให้ยายบลเบิ่งเรื่อยอยู่นะคะสำหรับน้องเหมียวน้องอีทีน้องคัลเลอร์เนาะ เว้าเรื่องว่าอาหารการกินน่ะเขาก็บ่ให้อดดอกพี่น้องคือเฮามีอาหารเม็ดเนาะซื้ออาหารเม็ดมาไว้แล้วก็จะเป็นปลาทูเป็นอาหารเสริมเขาเป็นบางครั้งจังซี่พี่น้อง คิดฮอดอยู่บ่แม่นบ่คิดฮอดนะเพราะว่าคัลเลอร์นี่เขาสิติดยายบลมากเลยนะคะคัลเลอร์นี่ สังเกตเบิ่งได้เวลายายบลอยู่บ้านนี่เขาสิมาเฟียมาคอเคลียดมนั่นดมนี่นอนหมุนแขนนอนหยังเฮา เพราะว่ายายบลเลี้ยงเขามาตั้งแต่ เขากำลังหัดมืนตากำลังหัดคลานหัดย่างพี่น้อง เลี้ยงมาโดยที่ว่าอัน แม่มฝรั่งเขาไปเที่ยวแล้วเขาไปเจออยู่ชายหาดชายทะเลมีคนเอาไปปล่อยถิ่มพี่น้องเขาก็เลย แม่มเขาก็เลยเก็บมาให้ยายบลยายบลก็ได้เลี้ยงไว้ตั้งแต่น้อยๆตั้งแต่อยู่กับตาบิวมันสิมีสองตัวมีเจ้าไว้คันหนึ่งแต่เจ้าไว้นั่นเขาไปติดตัวแม่แล้วเขาหายไปเลยพี่น้องตอนนั้นยังไม่ได้ทำหมันให้เขาเขาก็เลยไปติดตัวแม่ก็ยังหักก็เลยหายไปเลยก็เลยเหลือแต่คัลเลอร์ เลยแต่คัลเลอร์เราอีทีนี่เป็นแมวของมาดามโลด เป็นแมวของมาดามโลดมาดามโลดเพิ่นย้ายไปเฮ็ดงานอยู่ เวียดนาม แล้วย้ายไปเฮ็ดงานอยู่เวียดนามเราก็เลยเอามาให้ เราเลยมาฝากให้เลี้ยงยายบลก็เลยได้เลี้ยงเอา ก็เลยเอาไปเฮ็ดหมันเทิงคัลเลอร์เทิงอิชิและเฮ็ดหมันเรียบร้อยแล้ว เขาก็เอาไปอยู่บ้านก็ได้ฉีดบ้านฉีดยาทุกอย่างแหละพี่น้องก็ดูแลเขาอย่างดีบ่ให้เขาอดอยากบ่ให้เขาแบบนั้นดอกแต่ว่าถามว่ายายบลบ่อยู่นี่เขาก็สิขาดความอบอุ่นแน่อยู่แต่ว่าหลานสาวของยายบลสองคนนี่คือเขาฮักแมวเด้อพี่น้อง เขาฮักแมวเขาก็ดูแลให้อยู่ยายบลก็แบบว่าให้เขาดูแลต่างยายบลแทนยายบลได้จังซี่นะพี่น้อง เอาล่ะอันนี้ฝากถึงนะคะฝากถึง FC ที่เป็นห่วงน้องเหมียวนะคะ FC ของน้องเหมียว ที่ว่ายายบลไปแล้วเฮ็ดจังไดไผสิเบิ่งน้องเหมียวผู้ใดมีคนดูแลบ่มีนะคะมีลูกสาวมีหลานสาวนะคะอีชีนี่เขาจะไปนอนอยู่บ้านพ่อของยายบล ยามเว็นยามคืนเขาสิไปนอนเล่นอยู่พุ่นแต่เวลากินเขาสิมากินอยู่บ้านของยายบลนะคะเพราะว่าบ้านมันติดกันหลังคาติดกันเลยกับซ้ำบ้านหลังเดียวกัน แต่คัลเลอร์เนี่ยเขาจะตะเวนไปเล่นทั่วทีปถึงเวลากินเขาก็มากินนะคะถึงเวลานอนเขาก็มานอนบ่ได้ห่วงเขานะคะตรงนั้นเนาะอันนี้ก็คือตอบปัญหาเรื่อง FC ถามเรื่องแมวนะคะพี่น้อง เราหลายคนถามมาอีกว่ายายบลอายุเท่าใด ยายบลอายุ54ปีเด้อพี่น้อง54ปีนะคะ สิย่าง55แล้ว นะคะพ่อใหญ่เท่าใดพ่อใหญ่80นะคะพ่อใหญ่80แล้วบัดนี้ มีคนถามว่าพ่อใหญ่เราอยู่เมืองอีหยัง พ่อใหญ่เราอยู่เมืองอีหยัง ยายบลแปลบ่ออกพี่น้อง เวลาเราเว้าให้ฟังเนาะ เวลาเราเว้าให้ยายบลฟังมันสิ ขึ้นตัว S เด้อพี่น้อง มันสิขึ้นตัว S ตัว T ตัว E ตัว Y แล้วก็ตัว R พี่น้องแปลเอาเด้อพี่น้องไปสะกดเอายายบลสะกดบ่ออก เมืองที่เราอยู่นะคะประเทศออสเตรียแล้วก็เมืองอีหยังนี่ มันสิขึ้น เราบอกยายบลมามันสิเป็นภาษาบ้านเราน่ะมันสิขึ้นเป็นตัว S นะคะพี่น้องตัว S แล้วก็ตัว T นะคะตัว S ตัว T แล้วก็ ตัว E นะคะตัว Y ตัว R S T E Y R สะกดเอายายบลสะกด <laughs> พี่น้องยายบลสะกดบ่เป็น อันละ หลายคนถามมาคือกันว่าเราอยู่เมืองใด แต่ว่าเพิ่นบอกภาษาเพิ่นนั่นล่ะแต่ว่ามันเฮาแปลบ่ออกพี่น้องมันแปลบ่ออก ให้เราบอกใส่ Google Translate น่ะมันเป็นตัวนี้ออกมา <laughs> มันคือนี่หมู่ยายบลที่เพิ่นได้แฟนอยู่ ออสเตรียคือกันนะคะ เพิ่นสิบินวันที่10 ตุลานี่เพิ่นสิไปก่อนแล้วเพิ่นสิไปวันที่10 ตุลาแล้วก็ถามคุยกันกับพ่อใหญ่ว่าเราอยู่เมืองใด แล้วก็คุยกันอยู่ เราสิไปหาสามีเราอยู่พุ่น ยายบลกะจักสิได้ไปผ่านบ่ผ่านก็รอลุ้นกันแหละพี่น้องรอลุ้นลงจากนี่จังสิไปเดินเรื่องเพราะว่าเฮาอยู่นี่มันบ่สะดวกมันไปค้างคืนมันไปไสบ่ได้ อีก2 มื้อก็เช็คเอาท์พี่น้อง พ่อใหญ่ก็ไปถอนฟันมาแล้วก็โอเคอยู่นะก็บ่มีไข้บ่มีหยังก็กินอาหารได้ปกติแต่ว่าก็พยายามบ่กินของที่มันแข็ง แล้วก็อีกวันเสาร์ วันเสาร์ไปเช็คอีกเทื่อนึงนะคะแล้วก็จะได้ใส่ฟัน เราวันนี้มีคนถามมี FC ถามมาว่ายายอัปเดตการทำฟันให้ฟังแน่ว่าพ่อใหญ่เราไปใส่ฟันไปถอนฟันนี่ค่าใช้จ่ายแล้วหลายปานใด อันนี้พ่อใหญ่นี่คือที่แรกเราว่าสิถอนหาซี่นะคะพี่น้อง อันนี้ยายบลก็บ่เข้าใจกัน หาซี่ หาซี่นี่บัดนี้ อันหมอถอนเมื่อวานนี่มันถอนแค่สามซี่ด้านหน้านะคะแล้วมันจะมีฐานสองเหล่มติดกันอยู่นี่ บ่ได้เอาออกนะคะบ่ได้เอาออกสองเหล่มอยู่นี่ เราจะได้ออกแถวแถวหน้านี่นะคะเอาออกแถวหน้า แล้วบัดนี้ ค่าใช้จ่ายระยะที่การถอนแล้วก็ใส่ฟันแล้วก็ดูแลจนมันโอเคเนาะ อัน สามซี่นี่บล็อกหน้านี่พี่น้องเราจะใส่ฟันเทียมเนาะบล็อกหน้านี่ 15,000อันนี้เอาแค่ว่าพอใส่ได้เด้บ่แม่นเกรดพรีเมียมบ่แม่นเกรด A แท้นะพี่น้องเอาพอระดับใส่ได้พี่น้อง15,000นะคะครบเซตตั้งแต่ เช็คก่อนถอนนะคะแล้วก็ถอนแล้วก็มาดูแผลนะคะรักษาแผลแล้วก็ใส่ฟันปลอมแล้วก็ดูแลหลังการใส่อีกครั้งหนึ่งนะคะเป็นทั้งหมด 4-5 รอบที่การเข้าไปหาหมอเช็คนะคะห้ารอบนี่อยู่ที่15,000พี่น้อง15,000แต่ว่ามันแค่สามซี่หนึ่งนะสามซี่นี่ข้างหน้านี่ บัดนี้ด้านบนนี่เราถอนออกเลยเด้พี่น้องด้านบนนี่เป็นบล็อกเลยเราถอนออก เราถอน ออกแล้วแล้วเราใส่แล้ว เราใส่มาแตะบ้านเรา ได้นี่เขาปีที่สอง บัดนี้มันแบบว่ามันสึกแล้วนะคะเป็นสึกแล้ว มันรู้สึกว่าจะหลวมแล้วเราก็เลยถามว่าถ้าจะเปลี่ยนบล็อกใหม่นี่คือใส่ฟันปลอมใหม่ด้านบนนี่เท่าใดนะคะฐานกับบนที่ของเรามีแล้ว บัดนี้หมอว่า เอาแค่ระดับพอใส่ได้ปานกลางนี่อยู่ที่60,000พะนะอยู่ที่60,000บัดนี้เราก็เลยว่าคันซั่นเอาไว้ก่อนเดี๋ยวมารอบหน้าเราจังสิเฮ็ดเราสิเฮ็ดรอบนี้เราสิเฮ็ดด้านล่างก่อนพี่น้องเราสิเฮ็ดด้านล่างแล้วกลับมารอบหน้าเราจังสิมาเปลี่ยนบล็อกข้างบนออก เพราะว่าเราเฮ็ดมาแต่พุ่นมันบ่ดี มันบ่ดีแล้วก็แพง แพงก็อยู่เมืองไทยหลายอันนี้ตอบสำหรับ คอมเมนต์ที่เพิ่นถามมานะคะที่เพิ่นถามมาว่าการทำฟันอยู่ในประเทศไทยเฮาน่ะแพงบ่แฟนเพิ่นสิมาเราก็อยากเฮ็ดนะคะอยากเฮ็ดไปปรึกษาได้นะคะปรึกษากับคลินิก อันคลินิกหมอฟันน่ะ ทันตกรรมบ่ อันเฮ็ดแข้วน่ะ บ่แพงเพิ่นว่าอยู่บ้านเพิ่นแพงกว่าอยู่นี่หลายนะคะพ่อใหญ่ว่าอยู่บ้านเราแพงกว่านี่หลาย อันนี้ก็คือโอเคอยู่เราเฮ็ดบล็อกรางสามซีกนี่15,000นะคะดูแลครบเซตนะคะดูแลจนใช้งานได้ 4-5 รอบ หั่นล่ะพี่น้อง อันนี้ตอบแล้วเด้อสำหรับผู้ที่อยากรู้ว่า แพงบ่แพงบัดนี้ผู้อยากรู้เรื่องโรงแรมนะคะโรงแรมค่าพักนะคะค่าที่พักของโรงแรมคืนละเท่าใดคืนละ 1,100 บาทเด้อพี่น้อง คืนละ 1,100 บาท แต่ว่ามันก็มีหลายโปรโมชั่นแล้วก็หลายหลายหลายแบบเฮาสิเอาห้องแบบห้องใหญ่ห้องน้อยห้องเดี่ยวห้องคู่ห้องหยังสิมันก็มีหลายหลายแบบนะคะแต่พอใหญ่เราบุกมานี่ 1,100 บาท 1,100 บาทต่อคืนพี่น้อง ฮะล่ะ ก็ลองไอ้นั่นเบิ่งก็ลอง search เข้าไปเบิ่งนะคะ search เข้าไปเบิ่งชื่อโรงแรมก็เห็นดอกอยู่ในเว็บไซต์เขามีอยู่นะคะเว็บไซต์ของโรงแรมมีอยู่เด้อ เอาอันนี้ก็มาทักทายกันแล้วก็มาตอบคำถามเล็กๆน้อยๆเนาะให้กับ FC ได้ฟังนะคะอัปเดตแต่ละวันว่าสิไปไสมาไสนะคะมื้อนี้ยายบลก็คงจะ อยู่โรงแรมแล้วก็ช่วงบ่ายให้พ่อใหญ่ไป swab ตรวจ โควิดอีกรอบนึงนะคะแลงๆก็สิลงไปหน้าหาดพาเราไปกินข้าวกินหยังมื้ออื่นอาจจะลงไปป่าตองมื้อฮื้อก็เช็คเอาท์พี่น้องตามนั้นนะคะแล้วก็ไปอยู่ป่าตองเข้าที่เข้าทางเข้าลูกเข้าร้อยละแล้วเราก็จะเดินเรื่องการไปทำวีซ่านะคะพี่น้องว่าเฮาจะ เฮ็ดจังไดว่าเฮาจะไปให้เอเจนซี่เฮ็ดให้หรือเฮาจะ ไปยื่นเรื่องที่กรุงเทพเลยบ่หรือจังไดก็เดี๋ยวจะไปปรึกษากันกับหมู่แล้วอีกเทื่อนึงนะคะพี่น้องเอาคลิปนี้ซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะอยู่ดีสำบายดีกันสุขสุขคนเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆสำหรับกำลังใจขอบคุณขอบคุณหลายๆสำหรับคำแนะนำและก็ เป็นกำลังใจให้ยายบลด้วยดีตลอดมานะคะบ่ว่ากันเด้อถ้าแนวใดขาดตกบกพร่องหรือว่าตอบปัญหาตอบคำถามให้บ่เบิดหรือว่าบ่ได้ตอบคอมเมนต์ก็อย่าว่ากันเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีค่ะ